ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ วันนี้เอ่อ มามาอยู่ในห้องลูกสาว <laughs> เสียงมันแห้งมันหอนค่ะ มันหอนทั้งเสียงดังพร้อมเนาะค่ะเอ่อแม่ครูก็จะมาขึ้นตัวเลขของคุณตาให้นะคะ เป็นเอ่อตัวเลขสูตรหลักหน่วยหลักสิบนะคะ เอ่อแต่ถ้าถามมา เอ่อใกล้เคียงกันกับปู่ไหมกับกใกล้เคียงอยู่เด้ค่ะกะใกล้เคียงอยู่แต่ว่า เอ่อคือเลขหนึ่งเนี่ยคุณตาบ่ให้ตัดทิมเนาะค่ะคุณตาเพิ่นบ่บ่ให้ตัดทิม ล่ะเพิ่นเพิ่นบอกว่าจังซี่เลยเด้อนะคะแม่ครู แม่ครูตามเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ยเด้อว่าซั่น ก็เลยว่าเอ้าคุณตา งวดนี้คือมาแปลกแท้เนาะเพราะว่า เอ่อ เลขปู่เพิ่นตัดถิ่มก็คือเลขหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นว่า จับคู่ไว้นิดๆแน่เพิ่นว่า เลขเก้านี่เด่นเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่า ตาจับคู่ให้เลยคือเก้าหนึ่งกับเก้าศูนย์ เพิ่นบอกแม่ครูเก้าหนึ่งกับเก้าศูนย์เนาะค่ะที่ที่คุณตาจับสูตรให้เนาะ แต่ว่าสูตรคุณตาเนาะค่ะที่เอ่อ เอ่อสูตรโบราณของท่านเนาะค่ะเพิ่นก็จะเฮ็ดให้อยู่เนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะเข้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็เข้าสิบหกเนาะของคุณตาเนี่ย เอ่อ มาเมื่องวดนี้คุณตาเพิ่นจะจับคู่ให้อีหยังเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นปล่อยหลักสิบหลักหน่วยก่อนเนาะค่ะหลักสิบหลักหน่วยเนาะโอ้ยแม่ครู ขอขอบคุณขอบคุณทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะที่เอ่อมาเป็นกำลังแรงใจให้แม่ครูที่เอ่อ ลูกแก้วหายเนาะค่ะเอ่อตอนนี้เนาะค่ะเฮาก็ได้เอ่อรวบรวมซื้อลูกแก้วเนาะค่ะซื้อลูกแก้วอยู่ก็คงจะเอาไป ไว้ที่ตรงเก่าเนาะค่ะ ทีนี้ลูกใหญ่กว่าเดิมเนาะค่ะลูกใหญ่กว่าเดิมเนาะค่ะแล้วก็ สองคนนี้ยกไม่ขึ้นเนาะสองถึงสามคนถึงยกขึ้นเนาะค่ะลูกแก้วลูกนี้แม่ครูกำลังเอ่อคิดว่าถ้าเราเอาไปวางแล้วเราจะทำลักษณะยังไงให้มันสวยโดยที่เอ่อบ่มีคนจิตใจชั่วร้ายเนาะค่ะหรือว่าเอ่อพวกม่านเนาะค่ะเอ่อเฮ็ดจังใดมันจังจะเอาไปบ่ได้จังซี่เนาะเพราะว่าลูกนึงมันก็ค่อนข้างแพงเนาะผู้ที่มันจ้องจะเอามันก็จ้องอยู่ ก็เลยโอ้ยนอนบ่หลับเนาะค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะที่ร่วมร่วมกันเนาะค่ะแม่ครูก็คงจะวันนี้น่าจะเป็นวันที่สิบสามหรือเปล่าเนาะเอ่อประมาณวันที่สิบห้าแม่ครูจะเอาลูกแก้วไปไว้เนาะค่ะแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดจังใดจึงจะเอาไปไว้ได้เนาะค่ะแม่ครูจะทำเป็นเอ่อ สามารถที่จะแบบ ไม่ไม่เอาไปไหนไม่ได้เลยจังซี่เนาะค่ะแล้วก็จะทำยังไงแม่ครูก็เลยสิเฮ็ดเป็นนาคเก้าเศียรครอบไว้เนาะค่ะเฮ็ดนาคอ่าห้าเศียรหรือเก้าเศียรเนาะค่ะที่ไม่สามารถยกไปได้เลยจังซี่เนาะเฮาก็คงจะ ได้อัญเชิญใหม่ได้ค่ะได้อัญเชิญใหม่ นี่แหละค่ะคนใจร้ายชั่วร้ายนี่ มันเฮ็ดให้เฮาลำบากเด้อค่ะหนึ่งเราต้องบวงสรวงใหม่เนาะค่ะบวงสรวงใหม่วันที่สิบห้าแม่ครูก็คงจะบวงสรวงใหม่ กับบ่ได้มีเงินถึงขนาดนั้นเด้อค่ะเอ่อดีนะว่ามีผู้จิตเมตตาเนาะค่ะที่เอ่อมาซอยเป็น เจ้าภาพลูกแก้วให้เนาะค่ะลูกแก้วเราหายสองลูกเลยนะคะเฮากะต้องซื้อเอาลูกนึงก่อนเดี๋ยวลูกอีกลูกนึงค่อยว่ากันเนาะค่ะอีกลูกนึงนี่ก็คือ รอรอให้เขาส่งมาก่อนเนาะรอให้เขาส่งมาก่อนแต่ว่าลูกนี้เขาจะเอาไป เอาไปไว้ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวตอนเย็นเนาะค่ะเฮาสิไปเมืองว่าลักษณะของเราเนี่ยเฮาเฮาจะเฮ็ดจังใดที่ที่จะเอาไปว่างได้เนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูก็จะโทรหาช่างโน้ตอยู่เนาะค่ะว่า เอ่อถ้าโน้ตได้มาแถวนี้นะมามาทำอันนี้ให้แม่ก่อนได้ไหมเนาะค่ะก็คือจะเฮ็ดเป็นนาคตัวน้อยแต่ว่าขอบขอบลูกแก้วไว้เนาะค่ะบ่สามารถเอาออกได้จังซี่เนาะค่ะ ถึงเอาออกได้มันก็ต้องหาคนหลายๆมายกเนาะ เพราะมันลูกใหญ่ลูกใหญ่กว่าเก่าเนาะค่ะปังกว่าเก่าเนาะค่ะ ที่นี่เขาตัวสองตัวเพิ่นเขาตัวสองตัวเอาลูกแก้วลูกนี่เนาะค่ะหัวใจพญานาคนี่ให้แล้วสิเข้าสามตัวเนาะค่ะสิเข้าสามตัวค่ะม่านมาจากไสกับ เอาบ่อยู่แล้วเนาะค่ะเอาบ่อยู่แล้วแต่แม่ครูเชื่อว่าเนาะค่ะ เอ่อคนใกล้ๆนี่ล่ะที่เอาไปเนาะค่ะ กะสิลองสอบถามอีกอยู่เนาะค่ะเที่ยนึงว่าเอ่อเราจะทำยังไงดีเนาะค่ะ กะ ปรึกษากันก่อนค่ะปรึกษากันก่อนเนาะ เอามาเมืองตัวเลขของปู่เนาะค่ะ ค่ะผู้ใดเอ่อ <laughs> มาเมืองอ่ะตัวเลขของคุณตาเนาะค่ะค่ะผู้ใดจะร่วมเป็นเจ้าภาพนำแม่ครูเนาะค่ะหรือว่า จะอัญเชิญ ดวงใจพญานาคเข้าอยู่อยู่อยู่ที่ลานพญานาคก็เชิญได้นะคะเพราะว่าโอ้ยแม่ครูจัดงานตลอดเนาะค่ะเข้ากับ เอ่อบอ เฮ็ดบ่อยๆนี่มันก็ทุนทุนกับเบิดเป็นเนาะค่ะ หลายๆคนโอ้ยแม่ครูหนูแล้วสงสารแม่ครูจริงๆจักสิเฮ็ดอันใดแน่เนาะค่ะปวดหัวแทนเนาะค่ะ ถือว่าแม่ครูเก่งมากๆเลยเด้รับรับได้ทุกสถานอาการเนาะค่ะแล้วก็เฮ็ด เอ่อทันควันเลยเนาะค่ะเพิ่นก็โอ้ยก็ขอขอบบุญขอบคุณค่ะแต่จังใดก็ต้องเฮ็ดเนาะค่ะก็ต้องเฮ็ดเพราะว่า เอ่อถ้าบ่เฮ็ดแล้ว จั่งใดล่ะค่ะมันมันมันนอนบ่หลับเนาะค่ะมันนอนบ่หลับก็เลยต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำเนาะฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำเอาค่ะผู้ใดมีเอ่อ จิตศรัทธาหรือว่าจะเฮ็ดนำกันก็เชิญได้นะคะวันที่บวงสรวงก็คือวันที่สิบห้านะคะคืออัญเชิญหัวใจพญานาคของปู่ไปไว้ที่เดิมแม่ครูจะเฮ็ดให้มันทันวันที่สิบหกเนาะค่ะ เอ่อจะให้ปู่ไปปราบม่านบ่แซงดอกค่ะผู้ใดเอาไปเนาะบ่ได้แซงเด้อ <laughs> บ่ได้แซงเด้อค่ะแต่ว่าผู้ใดเอาไปกับผู้นั้นละรับกรรมเนาะอืมให้เห็นภายในเจ็ดสามมือเจ็ดมือเด้อปู่เด้อผู้ใดเอาไปรถคันใดที่แก่ไปก็ให้มันเห็นภายในสามมือเจ็ดมือคือกันค่ะบ่พอสีความกว่าความบ่พอสีลงก็ลงเนาะค่ะจิตใจม่านมันก็จะเป็นจังซั่นเอามาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ เลขของคุณตาเนาะค่ะหลักหน่วยหลักสิบเนาะค่ะหลักหน่วยจะเด่นอยู่ที่เก้าเนาะค่ะเก้ากับเจ็ดเนาะค่ะแล้วก็หลักสิบอยู่ที่สองกับหกเนาะค่ะอยู่ที่สองกับหกแต่เลขหนึ่งของคุณตานะคะบอสามารถตัดทิมได้เลยเพิ่นบอกว่า ถ้าจับก็คือจับได้เลยก็คือเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าสองจังสี่ถือว่าโอเคเลยเนาะค่ะโอเคที่ที่จับคู่กันกับปู่ได้เนาะค่ะ จะเป็นหกเจ็ดเจ็ดหกบอหกเก้าเก้าหกบอหรือจะเป็นเอ่อสองเก้าเก้าสองหรือเปล่าเนาะค่ะเลขของคุณตาจะจับประมาณนี้เนาะหลายๆคนเนาะค่ะก็ล่อล่อเลขคุณตาเนาะค่ะแม่นปานจับว่างเนาะค่ะเลขของคุณตาไม่มีหลุดเนาะค่ะเข้าตลอดเนาะค่ะแต่แปลก แปลกอยู่ที่ว่า คุณตาเด่นที่หกเนาะค่ะเด่นที่หกหลักสิบเม็ดเดียวเพิ่นว่าหลักสิบเม็ดเดียวเนาะค่ะเพิ่นเพิ่นมั่นใจพร้อมเด้อค่ะเก้ากับหกนี่มั่นใจมากๆเพิ่นว่าอ่า เอ่อโตโตเจ็ดรอบนี้เพิ่นว่าสำหรับเพิ่นบ่ปานใดแต่ก็สามารถมาได้เนาะค่ะแต่หัวใจเพิ่นว่าเพิ่นทุ่มเทให้เก้ากับหกเลยอันนี้คือตัวเลขของคุณตาเด้อค่ะส่วนสูตรของคุณตาสูตรของคุณตาที่จับหลักให้เราหรือจับตัวเด่นให้เฮาเนาะค่ะกะแม่ครู่ก็จะลงให้อีกคลิปหน้าเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้แม่ครู่ยุ่งยี่หลียุ่งยากตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เราจะจัดงานเอ่อวันไหว้ปู่ใหญ่เนาะค่ะตั้งแต่วันที่หาจนมือนี่แม่ครู่บ่ได้หยุดเนาะค่ะมื้อคืนหลับปานตายหลับปานตายเลยเมื่อยแห้งค่ะไปกินข้าวเนาะค่ะไปกินข้าวสักประมาณบ่ายสามนี่ล่ะ กินได้อยู่จักสองสามคำมันเมื่อยแห้งมันกลืนบ่ลงเลยเนาะค่ะกลืนบ่ลงเทิงแม่ครูก็คิดนำลูกแก้วเนาะคิดนำลูกแก้วว่าจะเฮ็ดทันบ่จะได้ทันบ่เนาะค่ะ ก็จะโทรเอ่อติดต่อกะจ้ำเนาะค่ะติดต่อกะจ้ำเนาะค่ะให้เพิ่นมาบวงสรวงให้เดี๋ยวจะคุยกับน้องแอ๊ก อีกเนาะค่ะว่าเฮาต้องเฮ็ดบายศรีอีหยังเอ่อขึ้นให้ปู่เนาะค่ะแล้วก็จะเอานางรำมารำถวายเพิ่นเนาะค่ะจักสี่ห้าคน มารำถวายเพื่ออัญเชิญดวงใจเพิ่นมาไว้อยู่ที่เดิมเนาะค่ะ ค่ะจังใดผู้ใดมีจิตศรัทธาก็เริ่มร่วมนำกันได้เนาะค่ะแล้วก็แม่ครูจะทำพิธีวันวันที่สิบห้านะคะเชิญได้อยู่ที่วัดคำปะกั้งนะคะเฮาจะมีเอ่อเอาดวงใจของปู่ไว้ที่เดิมในวันที่สิบห้านะคะเชิญได้นะคะเออขันมึงเอ่อถ้าถ้าอยากตายเร็วๆก็มาเอาอีกเด้อค่ะมาเอาอีกเนาะก็ค่ะสิให้ลูกแก้วทับพรตายโลดบัดนี้ลูกบักใหญ่เลยเนาะเออสามลูกฝากข่าวไปถึงเนี่ยเด้อเออผู้ใดจิตใจซ้ำเอ่อ ม่านเนาะค่ะพวกม่านนี่อืม นี่ละแม่ครูจะเอาไปใส่อีกใหญ่กว่าเก่าเออใหญ่กว่าเก่าแล้วสิเฮ็ดให้งามกว่าเก่าเลยเฮ็ดให้ปู่งามกว่าเก่าค่ะ ศูนย์แม่ค่ะศูนย์หมักแห้งเนาะเอาแคแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะแคปหน้าจอไว้เดี๋ยวแม่ครูจะอธิบายอีกรอบนึงคือของคุณตาเนาะค่ะคลิปของคุณตาอันนี้สูตรหลักหน่วยหลักสิบเนาะค่ะทิมบ่ได้นั่นก็คือหนึ่งแต่ว่าปูทิมเนาะค่ะแต่คุณตาสูตรนี่เพิ่นว่าทิมบ่ได้ได้แม่ครูจับไปเลยศูนย์หนึ่งเอ้ยเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งเนาะค่ะหรือว่าเฮาจะจับอยู่นี่ สี่ตัววินได้นะคะสี่ตัววินได้เนาะค่ะแต่ก็คือตัวรองของท่านนะเลขหนึ่งตัวรองของท่านแต่เด่นๆเลยก็คือเก้ากับหกค่ะสำหรับเลขของคุณตานะคะ ค่ะเอ่อเดี๋ยวจังใดแม่ครู่จะแกล้งข้าวอีกเทียนึงนะคะแล้วคลิปหน้าก็จะอธิบายตัวเลขของปู่นะคะวันที่สิบสี่นะคะวันที่สิบสี่นี่เฮาก็จะมีนัดกับปู่อีกเนาะค่ะตัวไหนมาตัวไหนไม่มาฟันตัวไหนก็คือวันที่สิบสี่นะคะค่ะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ คลิปนี้ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะสนับสนุน รัฐบาลไทยเฮานะคะได้ไปแล้วเพื่อจะไปหยิบจับลอตเตอรี่เนาะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเนาะค่ะทางแม่ครูเองก็บ่รู้ว่าตัวเลขจะออกตัวใดเนาะค่ะเฮาให้ สูตรมากก็คือให้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเพื่อเฮาจะได้หยิบจับไปถูกเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ